นำเสนอผลการฝึกงานสหกิจศึกษาในพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลปาล์มพัฒนา อำเภอมะนัง จังหวัดสตูล ระยะเวลา ฝึกงานตั้งแต่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง ยี่สิบ เมษายน สองห้าหกห้า จัดทำโดยนางสาวสุไรยา เสมรึก รหัสนักศึกษา หกหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งสามศูนย์ศูนย์สาม สาขาเศรษฐศาสตร์ วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อสร้างประสบการณ์ในการทำงานณสถานที่จริง สอง เพื่อนักศึกษาเองที่ได้รับโอกาสเรียนรู้จากของจริงก่อนจบการศึกษา สาม เพื่อให้นักศึกษาได้รู้จักการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมนอกมหาวิทยาลัย สี่ เพื่อให้นักศึกษานำประสบการณ์ที่ได้จากการศึกษางานมาประยุกต์ใช้ในการทำงานต่อไป ลักษณะงานที่ฝึกงานกองคลัง งานที่ได้รับมอบหมาย หนึ่ง ถ่ายเอกสาร ปริ้นงาน เข้าแฟ้มจัดเก็บ สอง ใช้โปรแกรม Excel ทำตารางรายรับรายจ่าย อบต. สาม ตรวจ ตรวจใบเสร็จค่าน้ำประปาหมู่ที่หนึ่งถึงหมู่ที่สิบ สี่ ตรวจและจัดเก็บรายงานสถานะการเงินประจำวัน ห้า ตรวจเอกสารหลักฐานการเงิน ใบเสร็จรับเงิน สำเนา หก ประทับตาใบเสร็จจ่ายเงินแล้ว เจ็ด ประทับตาสำเนาถูกต้อง แปด ประทับตาวันที่ เก้า รับโทรศัพท์กองคลัง สิบ ขอเลขหนังสือส่ง และจัดเก็บเข้าแฟ้ม สิบเอ็ด ขอเลขหนังสือส่งหนังสือรับและจัดเก็บเข้าแฟ้ม สิบสอง เข้าเล่มฎีกาและจัดเก็บเพื่อนำไปตรวจสอบให้เป็นระเบียบและง่ายต่อการค้นหา สิบสาม จัดใบเสร็จรายการจ่ายและจัดเก็บเข้าแฟ้ม ปัญหาและอุปสรรค หนึ่ง มีคอมพิวเตอร์ไม่เพียงพอสำหรับเด็กฝึกงาน จึงนำจึงนำโน้ตบุ๊กส่วนตัวมาใช้ในการทำงานที่ได้รับมอบหมาย สอง อุปสรรคในการทำงาน อินเทอร์เน็ตหลุดบ่อย และนานกว่าจะใช้งานได้ จึงทำให้ เกิดการอัปเดตข้อมูลช้า เพราะแก้ขัดเน็ตจากมือถือ สาม อุปสรรคการทำงาน ไฟฟ้าจะตกเป็นระยะหรือดับ ทำให้การทำงานล่าช้า หรือส่งงานไม่ทันบ้าง และถ้าไม่เซฟงานก็จะต้องนั่งทำใหม่ ประโยชน์ที่ได้รับในการฝึกงาน หนึ่ง ได้ได้รับประสบการณ์ในการทำงานณสถานที่จริง สอง ได้รับความรู้ที่ได้เรียนมานำมาประยุกต์ใช้ในการทำงานณสถานที่จริง สาม ได้รับรู้ถึงปัญหาของการทำงานและได้รู้ถึงแนวทางการแก้ไขปัญหาของการทำงานได้ สี่ เราสามารถนำความรู้ที่ได้จากการฝึกประสบการณ์จริง มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ ห้า ได้ ได้รู้จักการทำงานระบบ ราชการมีขั้นตอนอย่างไร หก ทำให้เรามีความรู้จากการฝึกงาน มีความอดทน และมีความรับผิดชอบต่อตนเองและผู้ร่วมงาน